หรือความเดือดร้อนที่เขาเผชิญอยู่
ไปข้างหลังนู่น
อย่างตรงไปตรงมา
ไม่ต้องให้เห็นหัวเข่าเขาหรอก
จากทุนต่างชาติทั้งที่เป็นทุนเทาแท้ๆที่กำลังทำร้ายคนไทย
อะไรนะ มันบัง
ในทางกลับกัน ผมพูดเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้การค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศจะดีขึ้นเราจะได้นักลงทุนดีๆนักลงทุนดีๆจะอยากมาเมืองไทยเพราะเขาไม่ต้องโดนรีดไถไม่ต้องทำผิดกฎหมายการลงทุนจะมีคุณภาพช่วยการจ้างงานสร้างประโยชน์ให้กับทั้งสองประเทศมากกว่านี้ ที่สำคัญที่สำคัญ ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนสองประเทศก็จะดีขึ้น และคนจีนธุรกิจจีนดีๆซึ่งมีจำนวนมากในไทยก็ได้ประโยชน์ ผมย้ำอีกครั้งนะครับ ผมเชื่ออย่างสุดใจ ว่ารัฐบาลประเทศที่เกี่ยวข้องพร้อมร่วมมือแก้ปัญหา ไม่สบายใจที่คนของเขามาทำผิดกฎหมายในประเทศเราเพราะมันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ประเทศเขาเหมือนกัน ผมอยากเรียนท่านประธานว่าพรรคประชาชนมีโอกาสได้คุยกับผู้แทนสถานทูตประเทศที่เกี่ยวข้อง เขาก็ยืนยันว่าเขาพร้อมช่วยแก้ปัญหานี้เขาไม่ยินดีด้วยซ้ำที่เกิดปัญหานี้ขึ้น ที่น่าเศร้าใจ คือจากบรรยากาศการพูดคุยในความเห็นของผมเขาติงเราด้วยซ้ำว่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากความไม่เข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายของเราเอง เมื่อสักครู่นี้ท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงความสำเร็จในการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์นะครับท่านเล่าว่าตอนไปเยือนจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงชมท่านนะครับว่าเด็ดขาดมากแล้วก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจ ผมก็อยากเรียนท่านนายก ท่านน่าจะแก้ปัญหานี้ผมเชื่อว่าประธานาธิบดีจีนก็จะชื่นชมท่านเช่นกัน ท่านประธานครับ ในฐานะที่พวกเราเป็นผู้แทน ความเลวร้ายของเรื่องนี้นอกจากความสูญเสียทางเศรษฐกิจปัญหานี้ยังก่อความขัดแย้งระหว่างคนในชาติระหว่างคนที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้กับคนที่ไม่ได้ประโยชน์เช่น ใครขายที่ขายบ้านให้คนจีนได้ก็แฮปปี้ หรือกรณีเจ้าของห้องพักในคอนโดที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงที่ต้องทะเลาะกับคนนำไปปล่อยเช่า หรือกรณีธุรกิจคอนโดปล่อยเช่าต้องทะเลาะกับผู้ประกอบการโรงแรม ความขัดแย้งเหล่านี้เป็นปัญหาที่มากกว่าเศรษฐกิจและน่าเสียใจที่นายกปล่อยให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมเชื่อว่าปัญหาที่ผมอภิปรายอยู่นี้ ทุกท่าน เห็นเหมือนกับผม เพราะสิ่งที่ผมพูดล้วนเกิดขึ้นจริง กับประชาชนในพื้นที่ของทุกท่าน เราจะปล่อยให้ประชาชน ทุกข์ร้อนอย่างนี้ต่อไปหรือ ท่านประธานครับปัญหาที่ผมพูดมาคือวาระแห่งชาติส่งผลกระทบใหญ่หลวงรุนแรงเกี่ยวข้องกับทุกส่วนราชการแต่ท่านนายกกลับไม่แสดงความเป็นผู้นำฝ่ายบริหารไม่เรียบไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ใส่ใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนสนใจแต่ประโยชน์พวกพ้องลอยต่อ ลอยตัวเหนือปัญหา
อืม
ดำเนินนโยบายแบบมักง่าย จนซ้ำเติมให้ปัญหารุนแรง ไม่กำกับดูแลปล่อยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน จนมีแรงงานผิดกฎหมายจำนวนมาก ท่านนายกกำลังทำให้เศรษฐกิจไทยถูกทำลายอย่างไม่มีวันหวนกลับ ทำประเทศไทยเป็นดินแดนศูนย์เหรียญ ทั้งคนไทยศูนย์งาน ธุรกิจศูนย์สิ้น ชุมชนศูนย์สลาย ผมชอบที่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมโรงแรมที่ได้รับผลกระทบจากกรณี การปล่อยเช่าคอนโดเขาบอกว่า ถ้าหากถือกฎหมายในมือแล้ว ทำอะไรไม่ได้ ก็ไม่ควรอยู่ เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับทุกเรื่องผมเตือนรัฐบาลและท่านนายกหลายครั้งวันนี้จึงหมดเวลาเตือนแล้วครับ
อืม
เพราะหากปล่อยท่านนายกบริหารราชการแผ่นดินต่อไป จะนำมาซึ่งความเสียหายต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างร้ายแรง ผมจึงขอร้องให้สภาแห่งนี้หยุดความเสียหายด้วยการโหวตไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไป ขอบคุณท่านประธานครับ
ต่อไปนะครับ ท่านชัยพลสักครู่นะครับ ท่านผลิต ได้ขอใช้สิทธิ์พาดพิงไว้ท่านผลิตอยู่ไหมครับ
ผลิต
ครับเรียนท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านผลิตครับสั้นๆฮะ
ครับ ครับเรียนท่านประธานครับสั้นๆครับขอบคุณมากครับท่านประธานที่ให้ สิทธิ์ผม ในการมาใช้สิทธิพาดพิงนะครับความจริงเมื่อสักครู่จะใช้ตั้งแต่รอบก่อนเห็นท่านประธานเรียกผู้อภิปรายแล้วก็ไม่อยากจะขัดจังหวะและก็รบกวนเวลาสภานะครับ สั้นๆครับเมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีชูศักดิ์นะครับมีการพาดพิงถึงผมเกี่ยวกับประเด็นที่ผมอภิปรายเมื่อคืนนะครับเกี่ยวกับการปฏิรูปการเมือง ก็อยากจะชี้แจงสองประเด็นสั้นๆ
เนี่ยพลิตพูดอ่ะ
ประการที่หนึ่งเนี่ย
อ่าเก่ง
ดีแล้วล่ะ
ผมไม่ได้ติดใจ เกี่ยวกับข้อมูลที่ท่านชูศักดิ์ได้ชี้แจงนะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันก็ไม่ได้มาหักล้างหรือว่ามาตอบคำถามที่ผมตั้งไว้เมื่อคืนสักเท่าไหร่นะครับส่วนประเด็นที่สองเนี่ยก็เข้าใจถึงเจตนาที่ดีของท่านรัฐมนตรีครับที่มายืนยันว่าท่านมีความจริงใจในการ
ผลิตปีสามห้า
แก้รัฐธรรมนูญนะครับ แต่เมื่อคืนเนี่ยความจริงผมไม่ได้อภิปรายเพื่อตั้งคำถามถึงความจริงใจของท่านรัฐมนตรีครับแต่ผมอภิปรายเพื่อตั้งคำถามเกี่ยวกับความจริงใจของท่านนายกรัฐมนตรีสอดคล้องกับญัตติที่เรายื่นครับเพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี
ผลิตพ่อ
แม้ผมเข้าใจดีนะครับแล้วก็เห็นมาตลอดว่าท่านชูศักดิ์ก็
พ่ออินเนอร์
ก็
เป็นบุคคลคนหนึ่งที่ผลักดัน
ไม่ลูกก็อยู่ในห้องนู้น
อ่า
เนี่ยห้อง
และก็พยายามจะ ผลักให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดตั้งแต่
มาถ่ายรูปคู่กันไง
มองยากได้ทำรูปตามองยากจริงก็
ก่อนมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย แต่เราก็เห็นว่ามีบางวาระครับ
นะ
ที่แม้รัฐมนตรีจะพยายามผลักดัน
มองย่านั่นแหละ
อ่ามองเป็นหน้าต่างเนาะ
แต่ว่าถ้านายกและรัฐบาล
ไม่ใช่เขามองย่า
ไม่เห็นชอบด้วยมันก็ผลักดันไม่สำเร็จ
ตาเวลามองเอียงเอียงจะมองงี้แหละ
ยกตัวอย่างเช่นกรรมาธิการ
เขามองเข้าหาเราไง
ไม่ไม่มองไม่ได้เขามองในหน้าต่างเนาะลองลองรูปตา
นิรโทษกรรม นะครับที่ทางรัฐมนตรีนั้นเป็นประธานเอง
มองไกลมองเป้าหมาย
แม้ว่าท่านจะลงแรงไปเยอะในการจัดทำรายงานที่ค่อนข้างรอบด้านแต่ท้ายสุดพอ
ไม่แต่เขามองไปเขาเห็นไง
นายกและรัฐบาลไม่ได้ผลักดัน
เขาเห็นผ่านจากนิ้วนี้ไปผ่านไปนู่นไง
สสรัฐบาลส่วนใหญ่ก็โหวตคว่ำข้อสังเกตดังกล่าว
อืม
เพราะมันโซนเดียวกันเขากำลัง
นะครับดังนั้น ผมก็ต้องเรียนตามตรงครับว่าสิ่งที่ผมคาดหวังวันนี้
ใส่เครื่องอันนั้นกันอยู่ใส่สายไง
คืออยากจะฟังคำตอบจากท่านนายกเกี่ยวกับเจตนาของท่านนายกในการผลักดันวาระการปฏิรูปการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นหรือการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่ผมได้อภิปรายไว้เมื่อวานครับ
อ๋อมือข้างนี้เขาวางบนอกไง
ต่อไปครับท่านชยพลสะท้อนดีครับเชิญครับ
มืออะไรข้างหลังมือข้างขวาเขาอ่ะ เออข้างขวาเขาวางบนอก
อืม
<laughs> ที่มือก็ทำมือ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมชัยพลสะท้อนดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหลักสี่จตุจักรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชน ท่านประธานครับ ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็เนี่ยคนเนี้ยเขตเนี้ย
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ไม่ให้บริหารราชการแผ่นดินอีกต่อไป
อืม
เพราะนายกคนนี้ ถือเอาผลประโยชน์ของตนเองและบุคคลในครอบครัว อยู่เหนือผลประโยชน์ของส่วนรวม มีพฤติกรรม โกหกหลอกลวงไม่ดำเนินการตามนโยบายที่ให้สัญญาไว้กับประชาชน แต่กลับกระทำการ เป็นนั่งร้าน ให้แก่กลุ่มบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้ตนเองและบิดาได้กลับมามีอำนาจเหมือนอภิสิทธิชน นายกรัฐมนตรีตระกูลชินวัตรคนนี้ ถึงกับทรยศต่อประชาชน
ตรงนี้มันสะท้อนออกมาเลยจะเป็นขอบเลยเห็นไหมดู
แล้วหันไปสยบยอมต่อฝ่ายอำนาจนิยม
เนี่ยจุกที่มันรูปปัจจัยแต่มันสะท้อนแสงนะ
ยอมที่จะละทิ้งการปฏิรูปกองทัพ
อืม อืม
ยอมที่จะปล่อยให้ทหารบางกลุ่มใช้กลไกของรัฐเป็นเครื่องมือในการแทรกแซงการเมืองต่อไป ปล่อยให้ทหารบางกลุ่มใช้กลไกของรัฐ ไปคุกคามประชาชน ปลุกปั่นสร้างความแตกแยกเกลียดชังกันในสังคม เซาะก่อนบ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตยของประเทศจนยากจะเยียวยา ท่านประธานครับเดี๋ยวอีกสักครู่ต่อจากผมนี้เพื่อนผู้แทนราษฎรจากฉะเชิงเทราจิรัฏฐ์ทองสุวรรณพรรคประชาชนนะครับจะแสดงให้เห็นในภาพรวมว่านายกนายกแพทองธารเจตนาที่จะไม่ปฏิรูปกองทัพเพื่อที่จะแลกกับผลประโยชน์ที่ตนเองได้รับอย่างไรบ้าง แต่สำหรับผมก่อนนะครับ นายกรัฐมนตรีจากตระกูลชินวัตรคนนี้ ไม่รักษาสัญญาที่เคยบอกกับประชาชนไว้ว่าจะปฏิรูปกองทัพ ทำลายโอกาสที่จะเปลี่ยนผ่านประเทศของเราสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างที่ประชาชนต้องการ ทำไมพี่น้องประชาชนถึงอยากเห็นการปฏิรูปกองทัพครับ ก็เพราะที่ผ่านมามันมีบางกลุ่มบางฝ่ายพยายามทำให้อำนาจของกองทัพอยู่เหนืออำนาจของรัฐบาลพลเรือน อยู่เหนืออำนาจของประชาชน แล้วยังใช้กลไกของกองทัพเข้ามาแทรกแซงการเมืองอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ประเทศของเราขาดเสถียรภาพ ไม่สามารถที่จะพัฒนาระบอบประชาธิปไตยได้อย่างต่อเนื่อง แล้วกลยุทธ์สำคัญอย่างหนึ่งที่กองทัพใช้เพื่อแทรกแซงการเมือง ก็คือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร หรือที่เราจะเรียกกันว่า ไอ โอ ครับ ท่านประธานสังเกตไหมครับ ในบ้านเมืองเรานั้น เวลาจะเกิดการรัฐประหาร ไม่ใช่ว่าจู่ๆทหารจะสามารถลากรถถังออกมายึดอำนาจได้เลยนะครับ แต่มันมักจะต้องมีสถานการณ์ความขัดแย้งในสังคม หรือบรรยากาศที่รัฐบาลถูกโจมตีกล่าวหาขั้นรุนแรงก่อน แล้วกองทัพจึงจะอ้างว่าพวกเขาจำเป็นต้องออกมาเพื่อควบคุมสถานการณ์ บ้านเมืองถึงทางตันบ้างล่ะ หรือไม่ก็บอกว่ามีความจำเป็นต้องเข้ามาแก้วิกฤตการณ์ทางการเมืองบ้างล่ะ คำถามคือ แล้วไอ้สถานการณ์หรือบรรยากาศความ